นิทานสั้นเรื่องตำนานพญาครุฑปีกแห่งความภักดีและผู้พิทักษ์ธรรม ในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์และทรงอานุภาพ นั่นคือพญาครุฑ พญาครุฑมีกายครึ่งคนครึ่งนกอินทรี มีปีกอันใหญ่โตสง่างาม ขนสีทองอร่าม และดวงตาที่เปล่งประกายด้วยพลังอำนาจ พญาครุฑไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ในตำนาน แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความภักดี และความยุติธรรม พญาครุฑตนหนึ่งนามว่าเวนไตย ถือกำเนิดขึ้นจากไข่ที่วิเศษยิ่ง ท่านมีฤทธิ์เดชเหนือกว่าเทวดาและยักษ์ทั้งปวง เวนไตยมีความภักดีต่อพระนารายณ์ พระวิษณุ เป็นอย่างมาก และได้รับพรให้เป็นพาหนะของพระองค์ รวมถึงได้รับเกียรติให้เป็นอิสระ ไม่ต้องตกอยู่ใต้การปกครองของใคร และมีอำนาจเหนือกว่าเหล่านาคทั้งมวล ด้วยความภักดีและพละกำลังอันมหาศาล พญาครุฑเวนไตยจึงทำหน้าที่พิทักษ์ความยุติธรรม ปราบปรามเหล่าอธรรม และเป็นผู้คอยดูแลความสงบสุขของโลกมนุษย์เสมอมา ในยุคหนึ่ง โลกมนุษย์ถูกคุกคามโดยเหล่าอสูรร้ายและผู้มีอำนาจที่ใช้พลังไปในทางที่ผิด ทำให้ผู้คนเดือดร้อนและไม่มีความสงบสุข ความเดือดร้อนนี้ได้ส่งไปถึงยังสวงสวรรค์ พญาครุฑเวนไตย เมื่อทราบถึงความทุกข์ยากของมนุษย์ ก็ไม่รีรอที่จะลงมาช่วยเหลือ ท่านเหาะเหินลงมาจากฟากฟ้าด้วยปีกอันทรงพลัง ทำให้เกิดลมพายุพัดกระหน่ำ และปรากฏกายต่อหน้าเหล่าอสูรอย่างองอาจสง่างาม อสูรทั้งหลายต่างตกใจและหวาดกลัวในพละกำลังอันมหาศาลของพญาครุฑเวนไตย ท่านใช้พละกำลังและสติปัญญาเข้าปราบปรามอสูรร้ายเหล่านั้นอย่างไม่ลดละ ด้วยความยุติธรรมและความเด็ดเดี่ยว พญาครุฑเวนไตยไม่เคยลังเลที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้าย เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่โลก ด้วยฤทธิเดชของพญาครุฑเวนไตย เหล่าอสูรและผู้ร้ายก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ความสงบสุขกลับคืนมาสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันแซ่สองสรรเสริญและก้มกราบขอบคุณองค์พญาครุฑที่ได้มาช่วยขจัดภัย พญาครุฑเวนไตยไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทน ท่านเพียงแต่ต้องการเห็นโลกมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติและเป็นสุข ก่อนที่ท่านจะบินกลับสู่สวงสวรรค์ ท่านได้มอบพรและคำมั่นสัญญาว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังคงรักษาความดีงามและยึดมั่นในคุณธรรม ท่านก็จะคอยดูแลและปกป้องจากภัยอันตรายทั้งปวง ตั้งแต่นั้นมา พญาครุฑก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดี อำนาจ และการพิทักษ์ธรรมที่ยิ่งใหญ่ ภาพของพญาครุฑจึงถูกนำมาประดับตามสถานที่สำคัญ และเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนยึดมั่นในความดีงามและความยุติธรรมเสมอมา ตั้งแต่นั้นมา พญาครุฑเวนไตยก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพาหนะแห่งองค์พระนารายณ์ และเป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมะ ท่านคอยเฝ้าดูโลกมนุษย์อยู่เสมอ ตราบใดที่ความชั่วร้ายยังคงมีอยู่ พญาครุฑก็จะยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่พร้อมจะเข้าปราบปรามความอธรรม และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความภักดีที่แท้จริงต่อคุณธรรมและความถูกต้องนั้น จะนำมาซึ่งสันติสุขและเกียรติยศอันยั่งยืนเสมอ ชาวบ้านในยุคต่อมาต่างจดจำเรื่องราวของพญาครุฑและใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รักษาความสงบสุขในหมู่บ้าน และเคารพในกฎเกณฑ์อันดีงาม ทำให้ตำนานพญาครุฑเวนไตยยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาตราบนานเท่านาน ข้อคิดสำหรับนิทานเรื่องนี้ ความภักดีที่แท้จริง ไม่ได้มีไว้เพื่อยกย่องใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือความภักดีต่อคุณธรรมและความยุติธรรม ซึ่งจะนำมาซึ่งสันติสุขและเกียรติยศอันยั่งยืนเสมอ นิทานจบแล้วครับ